ศิลปะอียิปต์ วรรณกรรมเด่นของอียิปต์โบราณแบ่งเป็นสองประเภท ได้แก่ 1 วรรณกรรมเกี่ยวกับเรื่องศาสนา 2 วรรณกรรมที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องศาสนา 1 วรรณกรรมเกี่ยวกับเรื่องศาสนา ได้แก่ คัมภีร์ผู้ตาย คัมภีร์นี้มุ่งแสดงต่อพระเจ้าโอซิริส 2 วรรณกรรมไม่เกี่ยวเนื่องกับศาสนา ได้แก่ งานบันทึกเหตุการณ์ตามเสาหินหรือผนังพีระมิด เป็นต้น งานแกะสลัก งานจิตรกรรมของอียิปต์เป็นภาพที่เขียนไว้บนฝาผนังสุสานและวิหารต่างๆ สีที่ใช้เขียนทำมาจากวัสดุธรรมชาติ ได้แก่ เขม่าไฟ สารประกอบทองแดง หรือสีจากดิน แล้วนำมาผสมกับน้ำและยางไม้ ลักษณะของงานจิตรกรรมนี้เป็นงานที่ใช้รูปร่างแบนวาดท่าทางของคนแสดงอิริยาบถต่างๆ งานประติมากรรมของอียิปต์จะมีลักษณะเด่นของงานจิตรกรรม มีตั้งแต่รูปและแกะสลักขนาดมหึมาไปจนถึงงานอันประณีตของพวกช่างทอง ชาวอียิปต์นิยมสร้างรูปลักษณะประติมากรรมจากหินชนิดต่างๆ เช่น หินแกรนิต หินดิออไรต์ เป็นต้น สถาปัตยกรรมอียิปต์ใช้ระบบโครงสร้างเสาและคาน แสดงรูปทรงที่เรียบง่ายและแข็งทื่อขนาดช่องว่างภายในสถาปัตยกรรมสำคัญของชาวอียิปต์ ได้แก่ สุสานฝังศพ ซึ่งมีตั้งแต่ของประชาชนธรรมดาไปจนถึงกษัตริย์ เจริญด้านวิทยาการด้านดาราศาสตร์ เกิดจากการสังเกตปรากฏการณ์น้ำที่แม่น้ำไนล์หลากท่วมล้นตลิ่ง เมื่อน้ำลดแล้ว พื้นดินจึงเหมาะแก่การเพาะปลูก พอเก็บเกี่ยวพืชผลเสร็จแล้วน้ำก็จะกลับมาท่วมอีก หมุนเวียนเช่นนี้ตลอดไป ด้านการแพทย์เอกสารเมื่อบรรทุกเมื่อ 1,700 ปีก่อนคริสตศักราช ระบุว่าชาวอียิปต์ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์หลายสาขา เช่น ทันตแพทย์ ศัลยแพทย์ และมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระเพาะอาหาร ด้านคณิตศาสตร์ การบวกลบคูณหาร และการคำนวณพื้นที่วงกลม ซึ่งชาวอียิปต์ใช้ในการคำนวณการก่อสร้างพีระมิดและวิหาร ด้านอักษรศาสตร์ อักษรไฮโรกลิฟิกเป็นอักษรรุ่นแรกที่ชาวอียิปต์ประดิษฐ์ขึ้นเมื่อ 3,100 ปีก่อนคริสตศักราช เป็นอักษรภาพแสดงลักษณะต่างๆ ต่อมามีการพัฒนามาเป็นแบบพยัญชนะ ระยะแรกชาวอียิปต์จารึกเรื่องราวด้วยการแกะสลักอักษรไว้ตามกำแพง ผนัง และสิ่งก่อสร้าง เช่น วิหารและพีระมิด